ขายของเหรอแม่อันนี้แหละ <laughs> โทรมาหาเฉย
โทรมาเมาส์มวย ออมตื่นเต้นมันวะ
ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
วิธียูทูบเบอร์นะคะ น่ากินนะทุกคน เขาแถมเนี่ยให้มาด้วยแก้เลี่ยนเขาว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์เพราะไม่ได้
หัวเท้าดวง มอเตอร์ไซค์อะไรดูเด็กด้วยสองคนมันอ่ะ
ไปได้จะกลับยังไงก่อน
เออพอมีของอีลุงตุงนาง
เฮ้ยไม่ได้ซื้อเยอะนะ
แล้วมันไม่เห็นนะทุกคน ไม่ได้กินที่บ้านแต่ถ้ากินที่บ้านจะแบบมีขาตั้งกล้องนี่กินบ้านเพื่อนอู้ดูงาดิ
กูก็มีขาตั้งกล้องอยู่ไหนไม่รู้สีดำ
จริงดิ อร่อยไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดด้วยซ้ำสำหรับกูนะ
ชิ้นใหญ่อะ มันมีอย่างอื่นด้วยไหมหรอ
มีสามซอส อร่อยอยู่นะเนาะ
ไก่มันกรอบ
อร่อยจ้ะ ใครจะทิ่ม
อร่อยอ่ะพอแล้ว ต้องไปกูจะว่าถ้าเกิดกูจะกินซอสไอ้นี่ซอสมายองเนสอ่ะ
กูจะลองทุกอย่างเอาทีละอย่างก่อน
เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ50นะเพราะว่ามัน80 บาททั้งหมดอ่ะ
ของมึง
อันนี้30อันนี้50ทุกคนดูไก่แบบช่ำๆ เทียมมอง หิวข้าว สุดๆ
พอๆกับเซเว่นอ่ะจะสั่งได้เยอะกว่าเซเว่น
เรื่องของเรื่องคือกูขี้เกียจรอเซเว่นก็อยากสั่งอยู่นะแต่มันนานเราหิวเรากินได้เลยเนี่ย เซเว่นรอนานเป็นครึ่งชั่วโมง
เมื่อวานไม่ได้ขายนะแคบหมูอ่ะ
ก็ว่าอยู่ไม่เห็นบอกเรื่องขนม
นู่นกูมีเกี๊ยวอ่ะเปิดกินเลย
อร่อย ไอ้มิวอยู่นี่ กระจายแล้วน่ะ
อุ้ย
ฉันกินอันนี้ก่อน
ขนาดทอดขนาดนี้ยังไม่หมดเลยนะมึงเหลือตั้งเยอะอยู่หลังบ้านเนี่ย มันเริ่มจะ กูว่ามันมีกลิ่นแต่ไอ้จอยบอกว่าปกติพี่
นี่กินปกติขอแค่ไม่ขึ้นราก็พอ
ก็เลยรีบว่าถ้าเกิดทอด
ของกูทำทีเดียวขึ้นราซื้อมาตั้งถุงเท่าไหร่นะ
25
อุ้ยของกู แพงกว่านั้นนะ
กู25
ไม่หรอ กรอบกรอบ ทอดอย่างเงี้ยยืดกินเรื่อง แต่กูไม่ค่อยได้ทอดไง
เยอะเลยเอาไปทอดดิ
กูว่าจะทอดวันนั้นแหละแล้วลาขึ้นบุรีแล้วทิ้งหมดเลย เห็นเกี๊ยวเสียดายเดี๋ยวมันลาขึ้น
ไม่เอาช้อนตัก
ก็กลัวช้อนมันก็เลอะน้ำนี่ดิ
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ดิกลัวมันเลอะน้ำมันเนี่ย
ไม่เป็นไรล่ะ กินอยู่คนเดียว เลอะมือดีกว่าใช่ไหมใช่ไหม เขาหาที่จอดรถยากอยู่ดีเทนดัดอะแล้วแต่ของขายเยอะนะมึง
อืม ตอนไหนนะเราจะไปตอนไหนนะ
อืม
ตอนไหนนะ
เทนดัด
อืมต้องต่อดีกว่า
อืม
เอ็งก็ขายที่นู่นเลยดิวันเนี้ย
อืม
อืม ว้าว ทุกคนอร่อย
นั่งรถไปเองก็น่าจะร้อยอยู่อะ เพราะว่าหลังจากนี้ไป บิ๊กซีอะ80 บาทแล้ว
อืม อืม
จะไปขอตังค์ผัวเหรอ
ถ้าได้ไปนะไม่รู้เลย
มึงก็ขอไว้ดิไม่ได้ไปเอามาคืนบางเงี้ย
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
อืมพอกินแล้วหน่อย
อร่อยอร่อย
จะบอกให้หาผงมาเขย่า
อืมใช่ อืมเหมือนผงนั่นน่ะก็อร่อยเลยนะ อืมมันกรอบๆมากทุกคนเกี๊ยวอ่ะ
กินมือนมไม่อร่อย
<laughs> อันนี้ออตาปะ
อืม
อืมใช่เพราะว่า
ดูวนมา ดูแล้วแหละ
อร่อยมาก
อร่อยด้วยหิวด้วยมึงอ่ะ
อืม
กูกินต้มผักกาดดองเมื่อเช้าอุ่น เมื่อไหร่อย่างนั้นเลยไม่กินอะไรเลยถ้าเกิดซื้อข้าวมากูก็คงจะกินเหมือนกัน
อืม
แต่เสียใจด้วย แต่ได้ไปตลาดไม่รู้ไง
ไม่ใช่นะ
มาตลาดก็ทั้งหมดดิ แต่มึงไม่ไหวหรอกเพราะว่ามึง อดไม่กินตอนนี้อยู่แล้วเมื่อกี้
หิวต้องกินก่อนเหรอ อืม
มึงได้ยินเสียงลูกกูเหรอเมื่อกี้
ผมก็กินอยู่ อืม อืมกินข้าวอยู่ อืมนะข้าวก่อนนะอืม หนูคุยด้วยนะ โอเคไหม อร่อยไหม
ดูหมี่อีผ้า
ไม่ว่างตีค่ะกินก่อนดูดิข้าวจะหมดแล้วไก่ยังเหลือเยอะเลย ได้เยอะอยู่นะ50 บาทก็
เยอะดิของข้าวเยอะ
เยอะอยู่
ข้าวก็เดินมาซื้อข้างๆนั่นไง
ไม่ต้องหุงเนาะแบบ
เพราะวันนั้นกูไปสั่งเขาก็เดินมาซื้อข้าวบอกฝากร้านแป๊บนึงนะซื้อข้าวก่อนว่า
อร่อยอันเนี้ย
เห็นแล้วหนูไปทอดใหม่
อร่อย กูซื้อมาทำรอบเดียว
ค่อยไปทอดใหม่ตอนเย็น
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ติดเลย
ตอนนั้นเคยทำคลิปกินส้มตำอยู่หลังบ้าน
ปิดเสียง
แล้วผัว เปิดเพลงในบ้านเสียงมันเข้าไปหน่อยเดียวพอโพสลง
โดน
YouTube ปุ๊บโดนลิขสิทธิ์ค่ะลงไม่ได้
เพลง
เพลงไง ลงได้แต่ว่า ไม่ได้เงินไง คลิปมันจะไม่ได้รายได้ ถ้ามียอดวิวอ่ะ
อืม อืม พอละ ลูกเลย
ลืมเลย ข้าวหมดแล้วเหลือแต่ไก่
5 โมงแล้วครับลูก
กรอบมาก
จะเอาไงดี เอาไงดีใส่สะพายดีไหมสะพายดีไหมวันเนี้ย สะพายก็ห้ามเอาออกนะ
มันจะพายทำไงมันไม่เมื่อยเนาะเนี่ย
สะพายมันก็เจ็บหรือเปล่า ใช่ เอาลูกมาส่ง
หมดแล้วค่ะบ๊ายบาย